สวัสดีค่ะ จาก www.thelovemode.com นะคะ พามาดูอีกป้ายหนึ่งค่ะ เป็นป้ายชื่อติดเวทีงานแต่งงานค่ะ เป็นสไตล์วินเทจ แต่มี ลาย ใบไม้ดอกไม้นะคะ ที่เล่นเป็นสไตล์สีน้ำแซมเข้าไปด้วย ทำให้แบบป้ายแบบนี้เนี่ยดูมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ มาดูงานไดคัตขอบป้ายกันนะคะ ว่างานไดคัตขอบของที่ร้านเนี่ย ค่อนข้างละเอียดค่ะ และสม่ำเสมอในทุกจุดค่ะ ซึ่งงานของที่ร้านเนี่ย จะปรับ artwork ไปให้ลูกค้าพิจารณาก่อนผลิตจริงทุกครั้งนะคะ ดังนั้นเนี่ย จึงทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าจะได้งานที่ถูกใจที่สุด ถ้าอย่างไรเนี่ย ต้องการออเดอร์สินค้าสามารถเข้าไปดูแบบได้ที่ www.thelovemode.com นะคะ ขอบคุณค่ะ